สวัสดีครับผมซานดับเบิลไบและพบกับ Speed motor bike ครับผม วันนี้เรามารีวิว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ม้าแรงพยศของค่ายยามาฮ่านั่นเองครับผม และแน่นอนว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คันนี้มีแรงบิดสูงสุดถึง หกสิบเจ็ด นิวตันเมตรในกระบอกสูบ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซีครับผม วันนี้เรามามีอยู่ สอง คันมาให้ทุกคนได้เลือกกันว่าจะเอาเป็นคันไหนนะครับ แน่นอนว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ตรงนี้เอกลักษณ์ของมันจริงๆของมันคือแรงบิดที่มหาศาล เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด สอง คัน คันนี้ สองพันสิบหก ครับผม เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด สองพันสิบหก ครับ แน่นอนว่าคันนี้มากับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของปี สองพันสิบหก ในสีเทานั่นเอง มารีวิวของแต่งชิ้นแรกครับผม เป็นชิวหน้าที่ติดมาให้กับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด คันนี้ก็จะมาเป็นแบบเดิมๆ ง่ายๆ เรียบๆ เฉยๆ แล้วก็จะมากับตัวเป็นตัวนี้เป็นตัวท้ายสั้นของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นตัวตรงรุ่นเลยแบบง่ายๆ สบายๆ เรียบๆ ถ้าเกิดว่าใครได้รู้จักกับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด มาก่อน หรือว่าเป็นคนที่เล่น เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด มาก่อนจะรู้ว่าเสียงมันเอกลักษณ์มากๆ มันเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่างเช่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอ็ม ที สิบ หรือว่า อาร์ วัน จะว่าไปแล้วก็สตาร์ทให้ดูเลยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดประการใดทุกคนสามารถมาช่วยกันคอมเมนต์หรือว่าช่วยกันให้ข้อมูลใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้นะครับ บางทีผมอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวมาก เพราะว่าผมชอบในเรื่องของบิ๊กไบค์นะ แต่ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นมากเท่าไหร่ ฟังกันเลยทีเดียวมาโคตรโหด โคตรโหด เอาเป็นว่าเสียงประมาณนี้ของตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ปกติแล้ว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ของหลายๆ ของทุกตัวเลยที่ผ่านๆมาก็คือเสียงจะเป็นเอกลักษณ์มากๆของตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ทุกคันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ดีไซน์โฉมใหม่กับโฉมเก่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ของปีปัจจุบันจะเป็นเหมือนของพวก Transformer อะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าดีไซน์มันแตกต่างกันครับ แล้วก็มาดูของตัวคันนี้เลยเป็น เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้จะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามีหน้าเหมือนรุ่นพี่ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า สองพันสิบหก นะครับ เขาเรียกว่าหน้าซาลาเปา เป็นหน้าซาลาเปาที่แบบ โอ้โหตะมุตะมิชิบหายเลย เพราะว่าผมเคย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ขับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า แล้วครั้งหนึ่งเหมาะสำหรับการขับออกทริปก็ได้ ขับในเมืองก็ได้ ยิ่ง เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ยิ่งใช้ง่ายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้าง คันนี้มีของแต่งจะเป็นชิวหน้าครับ เป็นชิวหน้าตัวนี้ ตัวนี้จะมาแบบเป็นแบบเดิมๆครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวจุกปลายแฮนด์นะครับ หลักๆแล้วทั้งหมดก็จะเป็นมาแบบเดิมๆทั้งคันเลยครับ ใครที่ชอบแบบเดิมๆ แบบง่ายๆ สไตล์เรียบๆ อยากเอาไปแต่งเองก็แนะนำเป็นสองคันนี้เลย มาฟังเสียงกันบ้างครับทุกคน เอาเป็นว่าประมาณนี้เสียงดุทั้งสองคันเลย เพราะว่าเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ MT ศูนย์ เจ็ด ทั้ง สอง คันหรือว่าทุก gen เลยที่จะมาในเสียงหกดุๆแบบนี้ เพราะว่ามีการตั้งลูกสูบที่ว่ายังไงดีในแบบแบบเข้าใจง่ายๆ คือลูกสูบที่เคลื่อนกันแค่นิดเดียว ไม่รู้ว่าองศาไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปศึกษามาอีกที เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ส่วนของราคาของทั้ง สอง คันนี้นะครับ ตัวขวาก่อนเลยเป็น MT ศูนย์ เจ็ด สองพันสิบเก้า แน่นอนว่ารับลดเพียงแค่ ห้าพัน บาท จากปกติดาว เก้าพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยสิบเก้า บาท หกสิบ งวดครับ ผ่อนกันยาวๆ แบบเงียบๆเรียบๆ ง่ายๆ สไตล์คนไทย ว่าแล้วผมก็อยากได้เหมือนกันนะคันนี้ มาต่อคันที่ สอง ครับ คันด้านซ้ายครับผมเป็น MT ศูนย์ เจ็ด สองพันสิบหก ครับ ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทครับผม และแน่นอนว่าที่ร้านช่วยดาวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ จากปกติดาวที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะผ่อนเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สี่สิบแปด งวดครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคแล้ววันนี้เรามาแบบเรียบๆง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ผมซานดับเบิลไบและ Speed motor bike ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ